ครับ ว่างๆก็เลยตัดหญ้าริมขอบคลองไส้ไก่แต่ละจุดแล้วครับ จุดนี้เป็น บ่อปลากดครับ อันนี้ตัดให้มันสะอาดครับ เดี๋ยวมันก็แห้งลงไปบ่ให้หญ้ามันขึ้นนะครับ ตัดตัดแล้วก็แป้นๆครับยางยางแป้นๆครับ นี่ครับทางยางครับ ยางแป้นๆส่วนใบกล้วยเขาก็ทิ้งไว้มันแห้งมันเป็นปุ๋ยครับ อันนี้ก็เป็นทางยาง มาทั้งส่วนส่วนของ ยางหน้าครับ อันนี้ทั้งส่วนส่วนของยางหน้าวางนี้ก็จอดรถไว้น้ำแน่ไว้นั่งเล่นแน่ครับ เพราะว่าทำเป็นจุดของไผของมันครับ อันนี้มันก็สิเป็นเกาะครับเห็ดถิ่มไว้ครับผม อันนี้ไว้รอเก็บเป็นละโงกหรอกครับ เห็ดละโงกยามมันออกเห็ดหลายเห็ดครับลงเสือไว้ครับ นี่ก็เป็นทางยางจากหลังเฮือนมาข้างหลังนี่เด้อครับ พี่ มันก็เป็นจังซี่ล่ะครับ เอาบรรยากาศมาพี่น้องครับ ตัดให้มันเป็นๆครับ อันนี้อีกฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับ อันนี้อีกส่วนอีกทางหนึ่งนะครับ พี่ครับ โอ้น้ำก็ปล่อยอัดเต็มแล้วครับคากับอืดปอกปลูกไว้ริมขอบครับ มีหยังเขาก็ปลูกไปครับ อันนี้ก็เฮ็ดระดับของน้ำถ้าน้ำมันเต็มมันก็มันระบายถ้ามันเต็มนี่มันก็มีทางออกกันหน้าอีกครับ บรรยากาศบ้านๆครับจังซี่ล่ะครับ ส่วนที่บ่ทันตัดบ่ต้องตัดมันก็มีครับ เอาให้บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับจังซี่ครับ นี่ล่ะคือครับความสุขบ้านนอกเฮา อันนี้ก็เฮาติดตั้งโซลาร์เซลล์ไว้เมื่อยามน้ำมาพอครับ มันก็ปล่อยเข้าในคลองไส้ไก่ครับ ให้น้ำมันไหลอยู่ตลอดครับ น้ำก็สิได้บ่ขาด เฮามีน้ำให้ปลาให้หยังตลอดครับบ่ต้องย้านมันแล้ง อันนี้ก็เป็นหม่องพักหม่องหยังครับ ให้พี่น้องเบิ่งครับ ตามนี้ครับ อันนี้เขาก็เดินรอบๆรอบๆด้านหน้านะครับด้านหน้า ด้านหน้าของเฮือนครับ อันนี้ก็เป็น เป็นสา เป็นสาใหญ่ครับ อันนั้นเป็นเฮือนครับเฮือนที่อยู่ นะครับให้พี่น้องเบิ่ง หม่องนี้หม่องนี้เขาก็เฮ็ดเป็นหม่องจอดรถครับด้านหน้าด้านหน้าเฮือนเขาก็มีกำแพงครับผมเห็นหม่องจอดรถแนมไปก็เฮือนครับ บรรยากาศดีๆไม่พี่น้องเบิ่งครับนี่ครับ บรรยากาศโดยรวมครับผม อันนี้ผมก็เฮ็ดทางรถครับ ทางรถเข้ามาทางรถเข้ามาแล้วอ่าเฮาก็ เทปูนอย่างดีครับ นี่ครับ เทปูน ให้มันไปมาสะดวก รอบนอกเขาก็เฮ็ดกำแพงเบิดนี่ครับด้านหน้ากำแพงยาวสองฝั่ง นี่แหละครับคือบรรยากาศโดยทั่วไปอยู่บ้านกับผมครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆ เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่ง นี่แหละคือความสุขที่เฮาสรรเฮาจัดสรรไว้นะครับเฮาก็มีความสุขเฮาเองก็เลยเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งเล่นๆครับผมยามว่างขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อครับ